ลาบปลาดุกเชฟพลก็เสร็จแล้วนะครับผักเยอะๆเข้ามาดูใกล้ๆหนู สีสันนี่น่าทานมากนะครับ วันนี้กับข้าวเชฟพลนะครับ ก็จะมีลาบปลาดุก ปลาแดกบอง แม่ให้มาจากต่างจังหวัดนะครับแล้วก็ข้าวเหนียวอุ่นๆนะครับโอ้ย ร้อนนะครับ นี้ สาวๆข้างบ้านให้นะครับ หมกไข่ปลา ปลาดุกต้มน้ำปลามา เมนูเด็ดของเราอีหนู จิ้ม จิ้ม แตงกวานะครับจิ้มด้วยปลาแดกบองที่แม่ให้มา อือหือ ปลาดุกต้มน้ำปลาร้านะครับ เนื้อนุ่มๆเนื้ออยู่ไหนวะ ออกมา อือหือ รสชาตินะอาหารอร่อยทุกอย่างนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้เชฟพลด้วย